สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่เยาวราชนะครับ เราก็มาตามรอยลิซ่าแบ็คพิงค์นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ บรรยากาศนะครับเป็นยังไงบ้าง คนเยอะมากครับวันนี้ เราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนก็จะแบบว่าถือโทรศัพท์ถ่ายรูปกันเยอะมากนะครับนี่ คนเยอะมากคนเยอะมากดูดูดูมาดูบรรยากาศกัน ว่าจุดตรงไหนนี่ครับบรรยากาศนะครับสำหรับคืนนี้
มีพวกเมื่อก็เดี๋ยวเขาไม่ฟูเลยล่ะ
Ah, the restaurant.
ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปเลยนะครับ คนเยอะมากนะครับคนเยอะมาก ตอนนี้ fever กันสุดๆนะครับ
下面是一些实用的预防扒手的提示，请将放有钱包和手机的单肩包置于胸前，请尽量不要携带女士手提包。若是携带了手提包的游客，
นี่ครับบรรยากาศของค่ำคืนนี้นะครับคึกคักเป็นพิเศษนะครับก็ลิซ่าน้อยลิซ่าน้อยลิซ่าน้อยเราจะไปถามน้องกันนะว่าเซเว่นนี่ลิซ่ามาทำ เอ็ม วี ตรงไหนอันนี้ก็คนเยอะมากนะครับ ทุกคนก็ถ่ายรูปอย่างเดียวเลยวันนี้ สุดยอดสุดยอด คนเยอะมากนะครับ
เอาไว้นะครับแล้วก็ทรัพย์สินที่มีค่าก็ไม่ควรพกไปเยอะแยะเอาเท่าที่จำเป็น นะครับ
ไปต่อไปต่อ
อยากให้ทุกท่านระวังเนื้อระวังตัวเวลาไปเที่ยว ไปที่ไหนก็แล้วแต่สำหรับพระอาชัยสองเป็นห่วงนะครับด้วยความปรารถนาดีจากผมอัจฉริยะและสำหรับพระอาชัยสองครับขอบคุณครับ
มาดูลิซ่านะครับลิซ่า เยอะเยอะเลย ตอนนี้ fever สุดๆนะครับ fever สุดๆนะครับ ตอนนี้ทุกคนคึกคักมากเลยครับ ผมก็มาเหมือนกันครับนี่ นี่ก็เริ่มหิวแล้วมองหาร้าน นี่ หูฉลามน้ำแดงหูฉลามน้ำแดง สตรีทฟู้ดนะครับ ร้านดังแถวเยาวราชของเรานี่เองนะครับ ภาพสวยๆนะครับภาพสวยๆ มองไปแล้วในตรงนี้เซเว่นตรงนี้นี่เองหรือเปล่า
ก็จะมีอีกร้านหนึ่งอันเนี้ยที่เป็น
ไปต่อไปต่อไปต่อ ดูครับทุกคน คนเยอะมาก คนเยอะจริงๆ ตอนนี้ตรงนี้ก็มีแต่ร้านอร่อยนะครับ นี่ครับ คึกคักสุดๆนะครับสุดๆวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับบอกเลยใครมาตอนนี้นะครับ หาที่จอดรถยากมาก โอ้เยาวราชผมว่าเยาวราชแทบแตกนะครับ เยาวราชแทบแตกนะครับ
แม่ถ้าถ้ากุญแจรถหายก็ แลกกับกล้องนะแม่
ตอนนี้เยาวราชไม่เคยหลับนะครับเยาวราชไม่เคยหลับ คนเยอะมาก ภาพเป็นบรรยากาศสวยๆยามค่ำคืน ลิซ่าทำสามารถทำให้ เยาวราชแตกได้นะครับ ร้านอาหารเยอะนะครับร้าน นายหลิวเป็ดย่างนะครับนี่ร้านนายหลิวเป็ดย่างโคโค่ครับโคโค่ ใครจะกินร้านไหนก็ไม่มีนะครับที่จะไม่ต่อแถวนะครับทุกคน ทุกร้านในย่านนี้อร่อยสุดๆนะครับ แต่ คิวเยอะมาก บอกเลยคิวเยอะมาก ตอนนี้ก็ ดูบรรยากาศคนหนาแน่นนะครับคนหนาแน่นสุดๆ คนหนาแน่นสุดๆนะครับ
กินได้ไหมล่ะเออกินได้
ร้านดังร้านดัง ดูคนนะครับคน ไม่รู้เดินไปไหนเยอะมาก ผมก็เริ่มเหงื่อไหลแล้วครับเหงื่อไหลใครย้อยนะครับ ผมไปตามหาเซเว่น ที่ อยู่ข้างถนนนะครับที่ปิดป้ายไว้ไม่รู้เซเว่นไหน ทุกคนต่างจับจ้องที่โทรศัพท์ตัวเองนะนี่ถ่ายแล้วถ่ายแล้วแชะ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  บรรยากาศคึกคักโอ้โหไม่เคยคึกคักขนาดนี้ปกติมันก็คึกคักอยู่แล้วนะครับผมว่า ตอนนี้หนักกว่าเดิมนะครับ ใครที่จะมาบอกเลย มายากมาก ผมต้องเดินทาง โดยแมงกะไซนะครับ แมงกะไซมานะครับ แมงกะไซ ไปหาจอดอยู่ตามซอยนะครับ ไปจอดอยู่ตามซอยนะครับ ถ้าเอารถยนต์มานี่ไม่รู้จะไปจอดที่ไหนเลยทีนี้ ยากยากยากร้านก็
อันตรายไม่เอาดีกว่า
เฮ้ย เราเจอหงอคงและตือโป้ยไก่ เจอพระถังซัมจั๋งนะฮะโอ้พระถังซัมจั๋งพระถังซัมจั๋ง
ได้เลื่อนไปแต่ว่าไม่ต้องชิดน้องเขามากนะ
ไปละพระถังซัมจั๋งซึ่งงอคงนี่บรรยากาศบรรยากาศลิซ่าบรรยากาศบรรยากาศนะฮะทุกคนฟังจับจ้องนะครับส่วนมากเป็นต่างชาตินะครับต่างชาติโอ้เราก็ยังตามหาเซเว่นไม่เจอนะครับตอนนี้นี่สามล้อนะครับสามล้อ
Yeah, exactly.
มีใครจะไปเดินกลางถนนไหมตอนนี้ผมก็ใช้เลนส์วายดูนะครับเลนส์วายเป็นไงบ้างสวยไหมสวยไหมสวยงามบอกเลย เยาวราช ไฟลุกนะครับเยาวราชไฟลุก ใช่ผมนึกว่ามาดูคอนเสิร์ต
ได้เลยนะครับหมดคายก็สิบนาทีได้เลยครับ
ก็โอ้โหร้านปลาหมึก สุด สุดจริงใครอยากกินปลาหมึกนะครับร้านนี้ ผมบอกเลยว่า สิบนาทีจริงว่า ร้านปลาหมึกนะครับอร่อยอร่อย ยอดสุดยอด คนต่อคิวเยอะจริง ที่ท่านได้ยินเสียงก็น่าจะเป็น สามล้อนะครับสามล้อ เหมือนไม่เคยมาเยาวราชนะ โอ้ โอ้ my god ร้านมาแรงนะครับโอ้ ตะขาบด้วยมีตะขาบด้วย คึกคัก คึกคักมากผมยังงงเลยว่าเขาจะเคลียร์ร้านในเนี้ยให้ลิซ่ามา ถ่ายนะครับมาถ่ายเคลียร์ได้ไงไม่รู้ คึกคักคึกคัก คึกคักคึกคักคึกคัก เทรนเสื้อดำกำลังมาครับเทรนเสื้อดำกำลังมา ว้าว สุดยอดนะครับสุดยอดเยาวราชคืนนี้ค่ำคืนนี้ เจอ ลิซ่าลิซ่า ลิซ่า จะลงแล้ว มาดูมาดูคึกคักคึกคักน่าเดินมากเลยครับทุกคน โอ้
เอ้ยผิดที่กูอ่ะถูก
ผ่านมาเจอร้านทุเรียนนะครับทุเรียนอร่อยอร่อย ทุเรียนอร่อยอร่อยอีกแล้ว ของกินเยอะแยะเลย คึกคักมากน่ามาเดินมากเลยครับทุกคน เจอเจอร้านปลาหมึกอีกแล้ว ร้านปลาหมึกอีกแล้วหมึกย่าง หมึกย่างร้านคนเยอะมาก ต้องจับคิวเลยทีเดียวเชียว จะสุดทางแล้ว กลับแล้วครับเดินกลับเดินกลับ
เรียกว่าคอนเทนต์เนี่ยมันดีใจจะตาย
คึกคักจริงๆนะครับคึกคักจริงๆ
ไปเหล่าปั่นก็คือ
บรรยากาศนะครับบรรยากาศ การริมชาย
ถืออะไรล่ะ
เดินกลับนะครับ ตอนนี้ผมเดินกลับ เจอแล้ว ตะขาบ ตะขาบ ตะขาบย่าง อืม มีตะขาบ มีแมงป่องนะครับ ใครสนใจกินได้นะครับ
มาเฟียคลองเมืองคลองเยาวราชค่ะ ตอนนี้มาดูได้เลยนะคะ มาเฟียค่ะ เดือนที่แล้วก็ตี
เอาอันหนึ่งครับ
อ่าใส่ซอสใส่พริกไทยเลยไหมคะ
ใส่เลยครับ
คึก คึกมาก ร้านอะไรเนี่ย รังนก รังนก อร่อย อร่อย ร้านทะเลแตกนะครับ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ย่านเยาวราชวันนี้ ทุกคนต่างถือโทรศัพท์มาเช็คอิน
ทั้งแทนเก่ง
นี่ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อเยาวราชนะครับ เยาวราช ในค่ำคืนนี้นะครับ เยาวราช สวยงาม ของกินเยอะมาก เยอะมาก แต่ก็ต้องต่อคิว แต่วันนี้ไม่เจอตัวตึงเยาวราชนะครับ ยังหาไม่เจอเลย
สวัสดีครับผมหม่ำจกมกนะครับ ประชาสัมพันธ์จากสนพระประชาชัยสองนะครับ นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับเวลาไปท่องเที่ยวก็ระวังเนื้อระวังตัว
บรรจงร้อยเป็นมาลัยสนุกสุดใจนักหนา เป็นประจำทุกวันเวลาไม่เคยเหนื่อยล้า กับมาลัย แล้วเธอตื่นมากับความผิดหวังในวันนี้ โลกที่เคยดีไม่มีดอกไม้เลยเหลืออยู่ โลกสดใสมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เห็นเห็นกันอยู่จู่ๆก็หายไป ดอกไม้มันหายไป จากโลกกันกว้างใหญ่ บรรจงร้อยมาลัยสนุกสุดใจนักหนา เป็นประจำทุกวันเวลาไม่เคยเหนื่อยล้า เก็บมาลัย บรรจง ร้อยเป็นมาลัย สนุกสุดใจนักหนา เป็นประจำทุกวันเวลาไม่เคยเหนื่อยล้า เก็บมาลัย มาลัย เก็บมาลัย เก่งมาก ขอบคุณมากมากนะฮะ ทำใจของฉัน ที่เข้มแข็งกลายเป็นอ่อนไหว แค่เพียงได้เห็น จะไปไม่เป็น ทำใจของฉัน ให้สับสน และหวั่นไหว ถึงว่าตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอถึงว่าเธอยิ้มถึงว่าเธอ แค้นมันดูเหมือนโลกมันช้าลงกว่าเดิมจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอจังหวะเราพบจังหวะสบตาอยากให้ช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหมจังหวะนี้ฉันรักเธอ คือเธอใช่ไหม ที่เปลี่ยนฉันไป เธอก็หวั่นไหว พอไม่เจอ ก็คิดถึง
ไปต่อไปต่อ
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้
ไปต่อนะครับทุกคนไปต่อไปต่อ คึกคักสุดๆวันนี้คึกคักสุดๆก็ได้บรรยากาศพอหอมปากหอมคอนะครับทุกคนวันนี้ เยาวราชลุกเป็นไฟครับคึกคักมากคึกคักจริงๆคึกคัก บอกเลย ว่ามันคึกคักมาก
ร้านไหนก็
บอกเลยครับทุกคนเยาวราชจะลุกเป็นไฟ ลุกเป็นไฟจริง ลุกเป็นไฟลุกเป็นไฟ ไฟไหม้เลยเมื่อกี้ลุกเป็นไฟเลย ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามา ติดตามนะครับส่งใจเอ่อคอจอเอ้ยไม่ใช่ผิดชุดไม่ใช่คอจอคอใจละ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตาม
ถามยังไม่รู้ไม่
ด้วยนะครับทุกคนขอบคุณนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจผมนะครับตอนนี้ เยาวราชจะลุกเป็นไฟนะครับเพราะ ลิซ่านะครับตามรอย ตามรอยลิซ่านะครับ ตอนนี้ผมจะกลับยังไง จอดรถไว้ตรงไหน